สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดยอดนิยม ยอดฮิตยอดนิยม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน kobelco ยูตานิ kobelco SK หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่งหรือว่า Mark Three หรือว่ารุ่นสามนะครับ สีเหลืองดอกคูณ รถขุดขนาด สิบสอง ตันครึ่งพี่น้อง ท่านใดที่หาอยู่ครับมองหาอยู่ก็ มาได้เลยนะครับ อ๋อ เครื่องยนต์เดิมพี่น้อง เอกสารแจ้งจำหน่าย อินวอย สี่ บี ดี หนึ่ง สี่สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ แปดสิบห้า พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี หกสาม ตัวเดินไฮดัตครับหรือว่าไฮดาร์ก ทั้งสองข้างนะครับ บูมามก็เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก กำเนิดเกิดที่ แดนประดิบหรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หรือว่า Made in Japan มีลาย piping ให้พร้อมนะครับ หรือว่าสายแยก หรือว่าท่อแยกมีให้นะครับเอาไปใช้งานได้เลย อ่าบุ้งกีก็ ศูนย์จุดห้าห้า ลูกบาศก์เมตรครับ ใบเทคหกสิบเซนนะครับ roller หกตัวแล้วก็ข้างบนอีก เป็น roller นะครับ ทั้งหมดข้างละเจ็ดตัว control สั้นครับ ยังโสดนะยังโสด ตัวนี้เปิดอยู่ที่ห้าสิบสามหมื่นน้องห้าสิบสามหมื่น ไฟฟ้าเต็มครับ ไฟฟ้าเต็ม โซ่ก็เต็มอยู่ครับนะ ห้าสิบสามหมื่นมาต่อรองกันเอา ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง เออ โอ้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะ ก็ไฟท้ายเดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ โอ้เล่นกอไผ่อะ เบาๆหน่อยลูกเพ่ โอ้โห ช่วงล่างเฟรมสวยไหมก็สวยครับนะ ทำสีดำมาด้วย เอวแน่น แอร์เย็นครับ อ่าข้อดีหรือว่าพิเศษของเขาก็คือ อ่า มีไฟปิ้งให้นะครับอ่าเล่นกอไผ่ ต้องเบาๆนะครับ ห้าสิบสามพี่น้องห้าสิบสามหมื่น ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง มีลายแยกให้ก็ดีนะไปซื้อหัวแยกก็ใช้ได้ครับ ท่านใดที่มีทุนน้อยก็ จัดไป นะครับเอาไปใช้งานได้ เป็น ก็ห้าสิบสามหมื่นต่อรองกันเอาครับนะ ถูกใจก็ส่งถึงบ้านเลย <laughs> อ่ะ แต่อย่างนี้ต้องรองแผ่นชิมหน่อย นะครับ ค่อยๆเซะครับเซะ กอไผ่ก็จะออกยากนะ ต้องค่อยๆครับ เออ เอ๊ะไผ่อะไรเนี่ยสวยอยู่ดิ เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ แล้วก็ปั๊มเหลืองเลย รุ่นนี้ ก็โด่งดังนะครับ โด่งดังที่ญี่ปุ่น อยู่ อยู่แดนปลาดิบแล้วก็มาอยู่เมืองสยามต่อครับ ดูช่วงล่างเขาก่อนโอ้โซ่ก็โอเคครับนะ เต็มอยู่ ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง ห้าสิบสามหมื่นครับ ไฟท้ายเนี่ยเอ๊ ก็ โดยรวมพี่น้องโดยรวมถือว่ายังรออยู่ มีตัวต่อตัวแตนไหมเนี่ย ต้องดูนะพี่น้อง อ่ะ โอ้ไม่มีโหลดครับไม่มีควันนะ ถือว่ายังเปรี้ยอยู่ ชื่นชอบก็สอบถามได้เลย อ่าคือว่าเอาไปนี่ใช้งานได้เลยพี่น้อง ไฟฟ้านี่เก็บให้หมดนะ นะครับ เป็นรถที่ Mark One Mark Two Mark Three ครับนะถ้า Mark Two ก็ เอส เค ศูนย์สี่ห้า นะครับ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ ก็ เครื่องยนต์ดูแลง่ายพี่น้อง สี่ บี จี หนึ่งเนี่ย เปลี่ยนแหวนลูกสูบประเก็น ชาร์ปอะไรมีอะไรก็ไม่แพงครับ ผมเคยถามนะเคยถามอริยะอยู่ครับนะ ชุดซ่อมนี่ชุดซ่อมเนาะถ้าเอาทุกอย่างน่าจะอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าครับนะ แต่ว่า เป็นเครื่องที่ เออ อาจจะมีเสียงครางนิดๆครับเอ้า ตามสไตล์ของ เค สาม วี ว้า <laughs> เดี๋ยวดูบูมอาร์มก่อนครับ มีปะไหม ไม่มีครับแต่อาจจะมีสีถลอกหน่อยนะ เป็นธรรมดาครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สนใจ Mark Three คันนี้นะครับ เออ ก็ มาเอาไปได้ห้าสิบสามหมื่นต่อรองไหมต่อรองได้ครับ เออ รถอยู่บุรีรัมย์พี่น้อง เดี๋ยวก็มาเคลียริ่งกอไผ่หน่อย ครับ เป็นรถที่ผลิต ที่ญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยเบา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  ไม่ อย่างนี้จัดเต็มจริงๆ ค่อยๆกดครับ อ่ามีมีลายแยกให้นะพี่น้อง ท่านใดที่ทำก่อสร้างหรือว่า ผู้รับเหมานะครับ ก็ไปซื้อหัวแยกเก่านอกมาสัก หรือว่าซื้อมือสองมือสามนะ สองสามหมื่นมาสามสี่หมื่นก็มาใส่ก็ อ่าใช้ได้ครับ อ๋อ โอ้มองไปเนี่ยปั๊มยังเหลืองครับเครื่องเหลืองอยู่ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง สนใจทักมาได้ครับ จบ Mark Three เอส เค ร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ